สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปเจาะลึกข่าวใหญ่ที่กำลังสะเทือนความสัมพันธ์ ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน ไทยและกัมพูชา กับเหตุการณ์ที่ใครๆก็ต้องหยุดฟัง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องทุ่นระเบิด แต่เป็นเกมการเมืองชายแดนที่เดิมพันด้วยความมั่นคง ศักดิ์ศรีและความปลอดภัยของคนไทยทั้งแผ่นดิน เอาเลยครับคุณผู้ชม เมื่อกลางเดือนกรกฎาคม 2568 เหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณใกล้ปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ เมื่อมีการพบวัตถุระเบิดฝังอยู่ในพื้นที่ชายแดน และนี่ไม่ใช่แค่ระเบิดธรรมดา แต่คือทุ่นระเบิดแบบสังหารที่ยังใช้งานได้ หลายคนตั้งคำถามทันที ใครเป็นคนวาง มาจากฝั่งไหน เป็นของเก่าหรือของใหม่ และเหตุใดถึงโผล่มาในเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชากำลังตึงเครียด เมื่อข่าวเริ่มแพร่สะพัด ฝั่งกัมพูชาโดยสื่อบางแขนงกล่าวหาว่า ประเทศไทยเป็นผู้วางทุ่นเหล่านี้เพื่อข่มขู่หรือปิดกั้นเส้นทางของเจ้าหน้าที่ฝ่ายตน ทำให้สถานการณ์เริ่มสั่นคลอน แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ฝ่ายไทยได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดทันที เมื่อเสียงกล่าวหาดังขึ้นจากเพื่อนบ้าน พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้อำนวยการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง สบทก ไม่รอช้าออกแถลงข่าวชี้แจงแบบฟาดเรียบ พลเอกณัฐพลระบุว่า ทุ่นระเบิดที่พบคือ PMN2 ซึ่งเป็นทุ่นที่ผลิตโดยประเทศรัสเซีย และไทยไม่มีของแบบนี้อยู่ในคลังแต่อย่างใด ที่สำคัญ สภาพของทุ่นยังใหม่ โลหะไม่เป็นสนิม ชัดเจนว่าเพิ่งถูกนำมาวางในช่วงเวลาไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ก่อนการตรวจพบ วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ทีมการของสบทก ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบจุดที่น่าสงสัย วันที่ 19 กรกฎาคม สรุปผลการสืบค้น พบหลักฐานใหม่และร่องรอยการเคลื่อนย้ายวัตถุระเบิด วันที่ 20 กรกฎาคม เกิดเหตุการณ์กลุ่มมวลชนกัมพูชาร่วม 100 คน เดินทางเข้าพื้นที่ใกล้ปราสาทตาเมือนธม จนทำให้ทหารไทยต้องระวังขั้นสูงสุด ประเทศไทยได้เข้าร่วมอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งเป็นส่วนที่สัญญาระหว่างประเทศ ที่ห้ามการใช้ การผลิต การสะสม และการโอนทุ่นระเบิดสังหาร ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการละเมิดอย่างชัดเจน หากกัมพูชายังมีทุ่นระเบิดประเภทนี้ในครอบครอง และยิ่งไปกว่านั้น การนำมาวางใหม่คือความผิดร้ายแรง กระทรวงการต่างประเทศของไทยเตรียมดำเนินการยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการกลางในช่วงปลายปี 2565 เพื่อให้โลกรับรู้ว่า ประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่ม แต่คือฝ่ายที่ถูกรุก ข้อกล่าวหาหนักที่ไทยจะยื่นฟ้อง 1. กัมพูชาละเมิดข้อตกลงออตตาวาด้วยการยังคงครอบครองและใช้งานทุ่นระเบิดแบบสังหาร 2. กัมพูชาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนใหม่ ซึ่งอาจเสี่ยงต่อชีวิตประชาชนและเจ้าหน้าที่ทั้งไทยและกัมพูชาเอง หลายฝ่ายอาจสงสัยทำไมไทยไม่ตอบโต้กลับด้วยกำลัง คำตอบคือ ไทยเลือกความถูกต้องมากกว่าความสะใจ เพราะหากตอบโต้ด้วยการเผชิญหน้าจะยิ่งนำไปสู่ความสูญเสีย และเป็นจุดที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถโหนกระแสใส่ร้ายได้ ดังนั้นไทยจึงเลือกใช้หลักฐาน ข้อเท็จจริง และกลไกระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือ ในภาวะที่อุณหภูมิชายแดนกำลังเดือด ทหารทั้งไทยและกัมพูชาสามารถพูดคุยกันผ่านช่องทางการทูตทหาร และมีการตกลงกันว่า ทั้งสองฝ่ายจะส่งทหารฝั่งละ 7 นายเพื่อควบคุมสถานการณ์รอบจุดปราสาทตาเมือนธม ห้ามมวลชนเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายแดน เพื่อลดความตึงเครียด และห้ามใช้กำลังตอบโต้กันเด็ดขาด ถ้าไม่มีใครก้าวข้ามความกลัว ความไม่ไว้ใจ หรือแรงกดดันทางการเมืองภายในของแต่ละประเทศ ความขัดแย้งชายแดนอาจปะทุซ้ำทุกปี แต่สิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่นี้คือการเดินเกมอย่างมืออาชีพ ใช้กฎหมายระหว่างประเทศมาเป็นกรอบป้องกันศักดิ์ศรี ไม่ใช่อารมณ์หรือการโต้กลับแบบดิบๆ ก่อนที่เราจะกล่าวหาว่าใครเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ทุ่นระเบิด PMN2 คืออะไร PMN2 เป็นทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลที่ผลิตในสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น มีความสามารถในการสังหารหรือทำให้เหยื่อพิการทันทีหากเหยียบเข้าไป จุดเด่นของมันคือทำจากพลาสติกเป็นหลัก ตรวจจับด้วยเครื่องตรวจโลหะได้ยาก มีขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกพาสะดวก ถูกใช้อย่างแพร่หลายในสงครามกลางเมืองหลายประเทศในแอฟริกา เอเชียและยุโรปตะวันออก และแน่นอนกองทัพไทยไม่มีทุ่นระเบิดชนิดนี้ในระบบอาวุธใดๆมานานนับ10 ปีแล้ว เมื่อไทยพิสูจน์ได้ว่าทุ่นเหล่านี้ไม่ใช่ของตัวเองคำถามต่อมาคือ แล้วใครวาง แม้รัฐบาลไทยยังไม่ชี้ตัวว่าเป็นฝ่ายใด แต่หากพิจารณาจากประเภทของทุ่น จุดที่พบ เวลาในการปรากฏตัว การเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนกัมพูชาที่เดินทางเข้าใกล้ชายแดนในเวลาเดียวกัน อาจารย์ปฏิเสธไม่ได้ว่า หลายสิ่งชี้กลับไปยังฝั่งกัมพูชา แม้จะยังไม่มีหลักฐานตรงก็ตาม ปราสาทตาเมือนธมเป็นหนึ่งในจุดร้อนแรงของปัญหาเขตแดนไทยกัมพูชา มีประวัติการปะทะและเจรจามายาวนานหลายสิบปี แม้จะมีการแบ่งการดูแลพื้นที่ร่วมกันแบบไม่เป็นทางการในบางช่วง แต่ก็ไม่เคยตกลงเขตแดนได้แน่ชัดเลย และในสถานการณ์ที่รัฐบาลใหม่ของกัมพูชากำลังเผชิญกับแรงกดดันจากภายใน ปัญหาชายแดนอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกกระแสชาตินิยม เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นได้ แม้ไทยจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีในครั้งนี้ แต่การเผชิญหน้าในสนามข่าวและสนามทูตยังต้องดำเนินต่อไปอีกยาว 3 สิ่งที่ไทยควรทำต่อทันที 1. เร่งยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการออตตาวาเพื่อป้องกันการบิดเบียนความจริง 2. สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศโดยเฉพาะชาติอาเซียนที่เคยเผชิญปัญหาทุ่นระเบิดในอดีต และ 3. สื่อสารกับประชาชนให้เข้าใจสถานการณ์และไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมจากฝ่ายตรงข้าม ประเทศไทยเคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบปัญหาทุ่นระเบิดจากสงครามอินโดจีนในอดีต และได้ใช้เวลากว่า 30 ปีในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนับล้านลูก ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 2565 จึงไม่ใช่แค่ข่าวลือหรือเหตุการณ์เฉพาะจุด แต่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงที่อาจย้อนกลับมาได้อีกถ้าไม่มีการจัดการที่จริงจังและเป็นระบบ ชาวบ้านในจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราอยากได้ความสงบ ไม่อยากให้ลูกหลานเดินไปเล่นในไร่แล้วเหยียบระเบิด เสียงสะท้อนจากคนชายแดนสะท้อนให้เห็นว่า ประชาชนไม่ควรถูกลากเข้าไปในเกมการเมืองหรือความขัดแย้งของกองทัพและรัฐบาลต่างชาติ แล้วประเทศไทยจะเดินหน้าหาความจริงต่อไปได้มากแค่ไหน สังคมไทยพร้อมรับมือกับสงครามข่าว และการปะทะในยุคใหม่หรือยัง และหากมีทุ่นลูกถัดไปถูกฝังลงในแผ่นดินไทย เราจะรอจนเกิดความสูญเสียอีกหรือ และนี่คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ